เรื่องกฎ แห่ง กรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เรื่อง วจีกรรมเนี่ย ที่ทำไว้กับ มารดานี่
โอ้
แม้มารดาไม่ถือสาก็ มีผลเหมือนกันแหละ
โอ้
คือ บุคคล พ่อแม่ของท่านนี้เนี่ย มีบุตรอยู่ท่านหนึ่ง พูดไม่ได้เพราะเป็น โรคสมองอักเสบ
โอ้
พูดไม่ได้ ก็ต้องเลี้ยงดูกันไป
ครับ
ไม่พูดไม่ได้เนี่ยมันเป็นทุกข์เหมือนกันนะ
ครับ
ทุกข์ของเจ้าตัวแล้วก็ ทุกข์ของพ่อของแม่ด้วย
ครับ
ทางแพทย์เขาจะว่าเกิดจากเชื้อโรคอะไรก็แล้วแต่
ครับ
แต่เรื่องกฎแห่งกรรมแล้วเนี่ย ผลอย่างนี้ มาจากเหตุในอดีต
ครับ
แต่คือเด็กคนนี้เนี่ย ในภพชาตินั้นน่ะ เป็นเด็กที่ เอาแต่ใจตัวเอง
โอ้
พ่อปู่กับย่าเป็นผู้ให้ท้ายเนี่ย
โอ้
มักจะกระฟัดกระเฟียดกับมารดา
ครับ
กับแม่ในชาตินั้น
ครับ
กระฟัดกระเฟียด เรียกว่าถ้าแม่พูดแล้วก็เป็นไม่ถูกหูกันเลย
โอ้
แต่รักพ่อ
ครับ
เพราะว่าพ่อให้ท้าย
อ๋อ
ยิ่งปู่ย่าสนับสนุนใหญ่เลย
อ๋อ
แต่พ่อกับแม่ก็เป็นคนดี ตอนสุดท้าย พ่อก็ให้ลูกเนี่ย มาขอขมาแม่
อ๋อ
แม่ก็ให้อภัย
ครับ
ให้อภัยก็ส่วนให้อภัยนะ
ครับ
แต่เศษกรรมก็ยังมีอยู่
ครับ
แต่ปู่ย่านั้น ไอ้ท้ายตลอด เพราะฉะนั้นปู่ย่าชาตินั้นก็เลยมาเป็นพ่อแม่ชาตินี้เนี่ย
อ๋อ
นี่ให้ท้าย
โอ้
นะ สนับสนุน
ครับ
คอยกันเรื่อยพอแม่จะว่ากับกัน
อ๋อครับ
เพราะชาตินี้เลยมาเป็นพ่อแม่ซะเองเลย
โอ้
จะได้รู้สึก
โอ้โห
อืม ส่วนลูกสาวนั้น ซึ่งเป็นหลานในชาตินั้นก็ มาเกิดในชาตินี้เนี่ย
โอ้
แล้วก็มาเป็นโรค สมองอักเสบ
ครับ
พูดจาไม่ค่อยได้ แต่เนื่องจากว่าได้ขอขมามารดาในชาตินั้น
ครับ
เพราะนั้นชาตินี้มีสิทธิ์หาย
อ๋อ
แต่ต้องสั่งสมบุญให้มันเยอะๆทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนา
ครับ
ถ้าพ่อแม่ปัจจุบันถ้าได้ฟังเรื่องนี้อยู่ก็ สั่งสมบุญให้เยอะๆลูกชวนลูกมาสั่งสมบุญเท่าที่เขาจะทำได้
ครับ
พอบุญมันมากเข้า บาปมันจางลงไป
ครับ
บุญส่งผลดีแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะ แก้ไขได้
ครับ
แต่อีกเคสหนึ่งนั้นน่ะ ยังแก้ยากอยู่ ที่ สามพี่น้องเนี่ย
บ่ายสาม
เป็นใบ้ใบ้สามพี่น้องจำได้ไหม
บ่ายสามพี่น้องครับ
ที่อออแอแอจำเรื่องราวได้ไหมจ๊ะ ว่าภพที่ผ่านมานั้นน่ะ เป็นเด็กชอบ สนุกขนองล้อเลียนชอบแซวคนโน้นคนนี้
ไปลอง ครับ
ตอนแรกก็ล้อเล่นตอนหลังก็เอาจริงเนี่ย
ครับ
ไปล้อเลียนเด็กที่เป็นใบ้
ครับ
ล้อเลียนมัน จนกระทั่งเด็กคนนั้นเสียใจร้องไห้ ไปฟ้องแม่
ครับ
แม่ก็เลยมาบอกกับแม่เด็กสามคน ป้าช่วยห้ามปราม ลูกทั้งสามอย่าไปล้อเลียนเลย ไอ้แม่ของเด็กสามคนก็โต้แย้งบอก เธอก็ดูแลลูกของเธอให้ดีๆสิ
โอ้
อย่าให้ลูกเธอมาเล่นปนกันหรืออย่าให้เป็นใบ้ซะสิ
ครับ
ดูให้ดีแล้วกัน
ครับ
แม่ของเด็กเป็นใบ้ก็โกรธ
โอ้
บอกเออขอให้เธอไปมี ลูกที่เป็นใบ้มาแล้วเธอจะรู้สึกว่า
โอ้
ฉันรู้สึกยังไง
ครับ
เวลาที่ลูกถูกล้อเลียนมาแล้วเนี่ย
ครับ
มันมีปัญหาถึงอย่างนี้
ครับ
แล้วก็ นี่ก็ วจีกรรม กับตอนโตพาเข้าวัด
ครับ
พอถึงอย่างไรพ่อแม่ของเด็กสามคนนั้นก็ใจบุญ
อ๋อครับ
พาเด็กเข้าวัดไปทำบุญฟังธรรมกับหลวงตา
ครับ
แต่หลวงตาพูดไม่ทันความคิด
ครับ
คือความคิดไปเร็วแต่คำพูดไม่ทันเพราะฟังดูแล้วมันก็อออแอแอเหมือนติดอ่างคล้ายๆอย่างนั้น
ครับ
ก็จะไปไป พูด ล้อเลียนบ้าง
อ๋อ
ลับหลังบ้างแต่หลวงตาท่านก็ไม่ได้ว่าอะไร
ครับ
ท่านก็เฉยๆสองกรรมนี่เลยมารวมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยสามพี่น้องนั้น จึงเป็นใบ้
ครับ
เนี่ยเป็นใบ้ พ่อแม่ชาตินั้นก็กลับมาเป็นพ่อแม่ชาตินี้ด้วย
โอ้
ก็เลี้ยงลูกไป
โอ้
นะ จะได้รู้สึกว่ามันเป็นยังไง
ครับ
แต่ก็มีทางออกก็คือ ให้ สั่งสมบุญเอาไว้ให้เยอะๆอธิษฐานจิตให้ดีแต่ว่าใบ้แบบนี้นะไม่ใช่แบบใบ้หูหนวกนะคือหูได้ยินนะ
ครับ ครับ อ๋อ
แต่ว่าพูดอออแอแออะไรอย่างนั้นนะ
ครับ
เป็นใบ้อยู่ในระดับขนาดนี้
ครับ
ก็ยังพอที่จะแก้ไขได้ แต่ว่าชาตินี้คงยังต้องใช้กรรมนี้ไปจนกว่าจะหมดชาติ ก็ให้สั่งสมบุญ
ครับ
แล้วก็อธิษฐานจิตกันให้ดี
ครับ
ๆแล้วก็ภพชาติต่อไปกรรมจะได้จางลงไปบางลงไป
ครับ
จนกว่าจะเข้าถึงพระธรรมกายหรือกระแสกรรมนั้นมันหมดกระแส
ครับ
หรือสั่งสมบุญมาก จนกระทั่งบุญส่งผลก่อน
ครับ
อย่างนี้ก็ถึงจะเป็นทางออกได้นะจ๊ะ
ครับ
แต่ที่สำคัญคือต้องเข้าถึงพระธรรมกาย
ครับ